ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาตำนานเรื่องฉลามยักษ์ย้ายที่หากินนอกชายฝั่งบาฮา เป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านรู้กันดี มันถูกเรียกกันว่าปีศาจดำ ว่ากันว่ามันมีความสามารถทำให้เหยื่อเสียสติ ด้วยการสร้างภาพหลอนให้เห็นความตายของตัวเองล่วงหน้า ฉากเปิดเรื่องเป็นชายสองคน ที่กำลังเข้าเวรดึกบนแท่นขุดเจาะน้ำมัน เอลเดียมันเตหนึ่งในนั้นชื่อนาโช เขาต้องดำน้ำลงไปตรวจท่อส่งน้ำมันใต้ทะเล ส่วนอีกคนรออยู่บนเรือ หลังตรวจเช็คเสร็จ นาโชเริ่มว่ายกลับขึ้นมา แต่ทันใดนั้นกลับถูกแรงบางอย่างกระชากออกไป เขามองเห็นภาพใต้น้ำอันสวยงามตระการตา ฝูงแมงกะพรุนและปลาตัวเล็กว่ายวนรอบตัว แต่เขาไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงภาพลวงตา เป็นกับดักให้หลงลืมภัยอันแท้จริง ที่กำลังคืบเข้ามาใกล้อย่างเงียบเชียบ ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับความงามนั้น ก็ถูกจู่โจมอย่างกระทันหัน เพื่อนที่อยู่บนเรือไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับนาโช แต่เริ่มรู้สึกไม่ดีเมื่อเรือเริ่มสั่นแรงผิดปกติ เขารีบเปิดไฟส่องน้ำแต่ยังไม่ทันเห็นอะไร สัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายก็พุ่งขึ้นฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม ในขณะนั้นครอบครัวหนึ่งกำลังเดินทางไปพักผ่อน พ่อถูกบริษัทส่งไปยังเมืองเล็กๆ เพื่อมาตรวจแท่นขุดเจาะน้ำมัน เอลดีมันเตเขาจึงพาครอบครัวมาด้วย ให้กลายเป็นทริปพักผ่อนสั้นๆไปในตัว แต่เมื่อมาถึง ทั้งบ้านต่างตกใจและผิดหวังสุดๆ เมื่อเห็นว่าเมืองนี้ทรุดโทรมพังพินาศไม่เหมือนเมื่อครั้งก่อน ชาวบ้านมองพวกเขาด้วยสายตาประหลาด พรเดินเข้าไปถามชายที่กำลังแล่ปลาอยู่ ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไหม แต่ไม่ถูกตอบกลับเลย ชายอีกคนที่ชื่อเอลวีซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆก็พูดขึ้น เมื่อได้ยินว่าพรทำงานให้บริษัทน้ำมัน บริษัทที่เคยสร้างเมืองนี้ขึ้นมา เอลวีมีท่าทีไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศเริ่มอึมครึมเหมือนมีเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้น ไอเนสรีบแนะนำตัวเอง และแนะนำลูกๆอย่างเป็นกันเอง เพื่อทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลง เธอถามเอลวีให้ช่วยบอกทางไปร้านอาหารใกล้ที่สุด และเขาก็ตอบตกลง ระหว่างทาง พวกเขาเดินผ่านรูปปั้นทีเลอรอก ไอเนสก็สงสัยว่าทำไมในเมืองถึงมีรูปปั้นนี้อยู่ด้วย เอลวีตอบว่ามันใช้เพื่อปกป้องพวกเขา ทอมมี่เห็นรูปปั้นเล็กๆตั้งอยู่ข้างๆ เลยเอาช็อกโกแลตของตัวเองไปแลกเอารูปปั้นนั้นกลับมา เมื่อมาถึงร้านอาหาร พรถามเอลวีเกี่ยวกับการปกป้องที่เขาเพิ่งพูดถึง เอลวีตอบว่ามันเอาไว้กันปีศาจแห่งทะเล ทอมมี่จึงมอบที่ปิดตาโจรสลัดให้เอลวีเป็นของตอบแทน ภายในร้านอาหาร พรบอกไอเนสให้ไปจัดหาที่พักให้ทั้งครอบครัว ส่วนเขาต้องออกไปแท่นขุดเจาะเพื่อตรวจสอบงาน ระหว่างที่พรคุยกับลูกๆ ไอเนสสังเกตเห็นชายคนหนึ่ง ที่นั่งฟุบหลับอยู่โต๊ะข้างๆ ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าต้องอยู่ที่นี่โดยไม่มีพร ดังนั้นก่อนออกจากร้าน พรจึงจ่ายเงินให้บาร์เทนเดอร์ เพื่อช่วยดูแลครอบครัวให้ เขามุ่งหน้าไปยังท่าเรือ พรรายงานกับยามเฝ้าประตู และขอให้เขาใช้วิทยุ แจ้งแท่นขุดเจาะว่าตนกำลังเดินทางไป ยามพยักหน้าตอบตกลง แต่ทันทีที่พรเดินจากไป เขากลับวางวิทยุลง แล้วหยิบรูปของพรขึ้นมาฉีกทิ้งอย่างเลือดเย็น พรเดินไปที่ชายหาดเพื่อพบชายชื่อโชโก ผู้รับหน้าที่พาเขาออกไปยังแท่นขุดเจาะด้วยเรือสปีดโบ๊ท พรถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้กันแน่ โชโกตอบอย่างหวาดหวั่นว่าเป็นเพราะเอลดีมันเต มันได้ปลุกปีศาจขึ้นมา เมื่อไปถึงท่าเรือเล็กแห่งหนึ่ง โชโกมีท่าทางกระวนกระวายและบอกให้พรปีนขึ้นเรือลำอื่นเพื่อไปแท่นขุดเจาะ โดยบอกว่ามีคนรออยู่ที่นั่นแล้ว พรแม้จะไม่พอใจแต่ก็ทำตาม ตอนพรเดินไปโชโกยืนมองตามด้วยสีหน้ากังวล ในขณะเดียวกัน ทอมมี่กำลังอ่านเรื่องของเทเลอร์ล็อก ส่วนไอเนสมองออกไปที่ทะเล รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในเมืองนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทอมมี่พูดขึ้นว่าแถวนี้ไม่มีนกเลยสักตัว ไอเนสกับออเดรหันมองตาม มองออกไปยังมหาสมุทร แล้วก็พบว่าทอมมี่พูดถูกจริงๆ ทอมมี่เดินไปเข้าห้องน้ำ ทันทีที่เขาออกไป ชายคนหนึ่งจากบาร์เดินมาหาไอเนส พร้อมทำท่าทางคุกคาม และรบกวนออเดรด้วย เขายื่นมือไปแตะเนื้อตัวออเดรทำให้ไอเนสโกรธจัด เธอคว้าขวดเหล้าฟาดเข้าที่หัวของเขา ไอเนสหยิบเศษแก้วแตกขึ้นมา บอกลูกทั้งสองให้มายืนด้านหลัง แล้วค่อยๆถอยไปทางประตู เธอชูเศษแก้วขึ้นมาขู่เพื่อกันไม่ให้ใครกล้าเข้าใกล้ พอออกมาถึงประตูได้ ทั้งสามรีบวิ่งไปที่รถทันที แต่พอถึงโอยก็พบว่ายางรถถูกแทงจนแบน เธอTHY กลุ่มผู้ชายจากบาร์เดินตามมาเป็นแถว ไอเนสคว้ามือออเดรและทอมมี่แล้ววิ่งไปที่ชายหาด เธอร้องขอให้ชาวประมงพาพวกเธอไปแท่นเจาะน้ำมันที่พรกำลังทำงานอยู่ ตอนแรกชาวประมงปฏิเสธ แต่ไอเนสยืนยันจะไปให้ได้ เธอยื่นเงินให้เขาอย่างแน่วแน่ ทำให้เขาจำต้องยอมตกลง สุดท้ายชายประมงพาพวกเธอลงเรือ ส่วนกลุ่มชายจากบาร์ก็ยืนมองเฉยๆ ไม่ตามมาด้วยอีก ในเวลาเดียวกันพรไปถึงแท่นเจาะน้ำมันและพบว่ามันร้างเปล่า ผืนน้ำรอบๆเปลี่ยนเป็นสีดำเพราะน้ำมันรั่ว หน้ากากดำน้ำลอยเกลื่อนพร้อมคราบเลือด และไม่เห็นใครเลยสักคน เขาปีนขึ้นแท่นเหล็กแล้วเดินเข้าไปด้านใน ก็เห็นสุนัขตัวเล็กตัวหนึ่งวิ่งออกมา ทันใดนั้นชายสองคนชื่อชาโต้และจูเนียร์ปรากฏตัว พร้อมชี้อาวุธใส่เขา พรรีบแนะนำตัวเองทันที เมื่อทั้งสองรู้ว่าเขาเป็นใครก็ลดอาวุธลง ทันใดนั้นจูเนียร์ทำสัญญาณให้ทุกคนเงียบทันทีราวกับว่าเขาได้ยินอะไรบางอย่างจากทะเล เขากับชาโต้รีบเดินออกไปด้านนอก จูเนียร์หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมามองลงไปในน้ำแล้วก็เห็นครอบครัวของพรกำลังเข้าใกล้แท่นขุดเจาะ ทันใดนั้นครีบปลายักษ์ก็โผล่ขึ้นจากผิวน้ำพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างน่ากลัว ชาโต้ยิงพลุสัญญาณเพื่อล่อสายตาของสัตว์ประหลาด ส่วนจูเนียร์ส่งเสียงดังเพื่อดึงความสนใจมัน ไม่นานฉลามก็ว่ายเข้าหาพวกเขา และทำเรือสปีดโบ๊ทของบาวกับคนอื่นๆพลิกคว่ำชาวประมงที่พาอิเนสกับเด็กๆก็เห็นครีบนั้นเช่นกัน เขารีบเร่งเครื่องมุ่งหน้าไปยังแท่นขุดเจาะ ชาโต้กับจูเนียร์เร่งให้เขาพายเร็วขึ้น เมื่อเรือเทียบแท่นขุดเจาะ อิเนตและเด็กๆกระโดดขึ้นไปทันที ส่วนชาวประมงรีบหันหัวเรือหนีโดยไม่ลังเล ขณะนั้นอัเกรยังเกาะขอบเรืออยู่จึงพลัดตกลงไปในน้ำ อัเกรตกใจสุดขีดเมื่อเห็นชิ้นส่วนร่างคนลอยอยู่ใต้น้ำ เธอร้องให้เรียกพ่อแม่ให้ช่วย บาวกับอิเนตรีบดึงลูกขึ้นมาได้ทันเวลา โดยไม่รู้เลยว่าฉลามยักษ์ย้ายเกือบจะงับขาอัเกรเข้าแล้ว เด็กน้อยตัวสั่นเล่าด้วยเสียงติดขัดถึงศพที่เธอเห็น แต่พ่อแม่ปลอบว่าเป็นแค่คราบน้ำมัน จูเนียร์รีบพาเด็กๆเข้าไปในห้องที่ปลอดภัย ระหว่างนั้นบาวกับอิเนตถามชาโต้ให้เขาอธิบายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ชาโต้ไม่พูดอะไรแค่ชี้ออกไปนอกหน้าต่าง ทั้งสองมองตามไปเห็นว่าเรือของชาวประมงกำลังหนีอย่างสุดชีวิต ด้านหลังมีครีบฉลามยักษ์ย้ายตามจี้มา แล้วครีบก็หายไปเพียงไม่กี่วินาที จากนั้นเรือก็ถูกเหวี่ยงลอยขึ้นกลางอากาศ เมกาโลดอนยักษ์กระโจนขึ้นมางับชาวประมงและบดเรือจนแหลก ในพริบตาเดียว อิเนตยื่นน้ำอุ่นให้ลูกๆเพื่อให้สงบลง จากนั้นเธอไปเช็ดตัวให้อัเกร ขณะเดียวกันทอมมีพบรูปปั้นอีกอันหนึ่ง เหมือนกับที่เขาเก็บมาจากในเมือง เขารีบยกของตัวเองขึ้นมาเทียบ หันไปทางรูปปั้นพวกนั้น ด้านนอกบาวกับชาโต้ยังคุยกันอยู่ ชาโต้เล่าว่าลูกเรือทั้งหมดตายหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่คนที่หนีมาได้ อิเนตทอมมีและอัเกรก็เดินออกมา เด็กสองคนกำลังเล่นกับสุนัข ทันใดนั้นเจ้าหมาก็ร้องลั่นด้วยความกลัวแล้ววิ่งหนีไป ในจังหวะนั้นเองเมกาโลดอนพุ่งชนเสาตอนใต้ของแท่นขุดเจาะเต็มแรงทำให้โครงเหล็กทั้งแท่นสั่นสะเทือน อิเนตรีบพาเด็กๆเข้าไปด้านในทันที ส่วนชาโต้กับจูเนียร์พยายามหาวิธีออกจากแท่นขุดเจาะ บาวสั่งให้ชาโต้รายงานทุกอย่างเกี่ยวกับไอดีมันเต้ แต่ชาโต้ตอบเย็นชาว่า ไม่มีอะไรบนแท่นนี้ที่ยังทำงานได้แล้ว บาวโกรธขึ้นมาชาโต้จึงพูดต่อว่าบริษัทใหญ่ รู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ไม่เคยส่งทรัพยากรใดๆมาซ่อมเลย ปล่อยให้เขากับจูเนียร์เอาตัวรอดกันเอง เมกาโลดอนพุ่งชนแท่นอีกครั้ง จนบาวเกือบตกทะเล ดีที่ชาโต้คว้าตัวเขาไว้ทัน พวกเขารีบกลับไปตรวจแบบโครงสร้างของแท่นขุดเจาะและแผนซ่อมท่อเสริม เพราะถ้าไม่มีท่อนั้นเครื่องกำเนิดไฟสำรอง ก็จะทำงานไม่ได้ แต่การซ่อมต้องมีคนลงไปใต้น้ำ ชาโต้กับจูเนียร์อาสา ส่วนบาวจะคอยควบคุมระฆังดำน้ำจากด้านบน อิเนสตกใจพยายามห้ามไว้ เพราะรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดคอยซุ่มฆ่า ทุกคนที่ลงไปในน้ำ เธอถามว่าทำไมฉลามยักษ์ย้าย ถึงจ้องเล่นงานแท่นขุดเจาะนี้นัก ชาโต้ตอบว่ามันไม่ใช่ฉลามธรรมดา แต่มันคือคำสาปของเทพแห่งไซเลรอกกำลังโกรธเพราะความโลภของมนุษย์
สายฝน
พวกเขาตัดป่าฆ่าสัตว์ทำลายน้ำและแม่น้ำลำธาร มนุษย์คิดว่าตัวเองเป็นเทพไม่ฟังคำเตือนใดๆ และนั่นคือเวลาที่ปีศาจดำถือกำเนิดขึ้นเพื่อแก้แค้นให้โลก และปกป้องดินแดนของไทเลอร์ร็อกจากการถูกทำลาย ชาโต้ยังบอกอีกว่าเมกาโลดอน สามารถสร้างภาพลวงหลอกเหยื่อได้ จนเหยื่อเสียสติ มันเล่นกับจิตใจมนุษย์ไม่หยุด และวิธีเดียวที่จะหยุดมันคือต้องฆ่ามัน แต่เพื่อปลดความโกรธของไทเลอร์ร็อกต้องมีการสังเวยหนึ่งครั้ง สุดท้ายบาวโกรธจัดไม่อยากเชื่อ แต่ชาโต้บอกให้เขาลืมตาดูความจริง บาวช็อกเมื่อเขาตระหนักว่าแม้แต่ภรรยาและลูกๆก็ยังเชื่อสิ่งที่ชาโต้พูด ชาโต้กับจูเนียร์สวม ชุดดำน้ำแล้วเข้าไปในระฆังดำน้ำเพื่อจมลงไปใต้ทะเลท่อเสริม
เพื่อตรวจสอบ
ระหว่างที่พวกเขาทำงานบาวเห็นแสงประหลาดส่องออกมาจากเสาแท่นหนึ่ง เป็นระเบิดตั้งเวลาที่ถูกติดไว้เพื่อทำลายทุกอย่าง รวมถึงเอลเดียมันเต้และตัวเขาเองด้วย ในขณะนั้นจูเนียร์เริ่มเห็นภาพหลอนความตาย เขาส่ายหัวแรงๆเพื่อสลัดมันออกไปแล้วรีบว่ายกลับไปยังระฆังดำน้ำ เมื่อมองออกไปจากช่องหน้าต่างเล็กๆจูเนียร์เห็นปีศาจดำกำลังว่ายเข้ามาใกล้ ส่วนชาโต้ยังอยู่ตรงฐานแท่นและยังไม่ถูกพบ สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าชนระฆังดำน้ำเต็มแรง บาวพยายามดึงมันขึ้นมาแต่ก็สายเกินไป ระฆังดำน้ำถูกบดจนแหลกจูเนียร์เสียชีวิตอยู่ในนั้น ชาโต้โผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำใกล้แท่นบาวรีบดึงเขาขึ้นมา ในเวลาเดียวกันร่างของจูเนียร์ก็ลอยขึ้นมา แต่ครึ่งล่างของร่างได้หายไปแล้ว ชาโต้กับอิเนตร้องไห้เมื่อเห็นศพของเขา อัตเรยืนอยู่ในห้อง มองออกไปทางหน้าต่าง เธอตกใจรีบปิดม่านเพื่อให้ทอมมี่ไม่เห็นเหตุการณ์น่าสยดสยองนั้น หลังจากเห็นจูเนียร์ตาย พรยิ่งสิ้นหวังและหวาดกลัว เขาแค่อยากปกป้องครอบครัวให้ปลอดภัยที่สุด อิเนตพยายามเกลี้ยกล่อมให้สามีเชื่อคำของชาโต้เกี่ยวกับปีศาจดำและไทเลอร์รอกแต่พรโกรธขึ้นมา ว่าเธอเป็นคนพาลูกๆมาอยู่บนแท่นขุดเจาะ เขารีบรู้สึกผิดและขอโทษอิเนตทันที ตอนนั้นอัตเรกับทอมมี่ก็เดินเข้ามา ทอมมี่ถามอย่างไร้เดียงสาว่าจูเนียร์อยู่ไหน ผู้ใหญ่ทั้งหมดนิ่งอึ้งไม่รู้จะตอบอย่างไร อัตเรจึงจำใจโกหกว่า จูเนียร์กำลังทำงานอยู่ในห้องเครื่อง หลังจากนั้นพรกับชาโต้คุยกันเรื่องของจูเนียร์อยู่พักหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปพูดถึงระเบิดตั้งเวลา ระหว่างที่คุยกันบาวเห็นเรือลำหนึ่งอยู่ไกลๆแล้วรีบเรียกทุกคน เขายิงสัญญาณไฟขึ้นไปแต่ชาโต้ห้ามไว้บอกว่าไม่มีเรืออะไรทั้งนั้น มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ปีศาจดำยัดใส่ในหัวเขา บาวช็อก และสุดท้ายก็ยอมรับว่าชาโต้พูดจริงเกี่ยวกับภาพลวงตาเหล่านั้น แต่เขาก็ยังทำใจ เชื่อทุกอย่างที่ชาโต้บอกไม่ได้ บาวกลับทำตัวเหมือนหุ่นเชิดของบริษัทใหญ่ ทำให้ชาโต้โกรธจนชกหน้าเขาเต็มแรง อิเนตเดินออกมาหยุดทั้งสองไม่ให้ทะเลาะกัน บาวเดินหนีไป พูดจากับท่าทางเหมือนสติเริ่มหลุดลอย เขาเดินไปที่ห้องของอัตเร และทอมมีกำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่ อิเนตรีบตามเข้าไปทันที ทอมมีถามอย่างไร้เดียงสาว่า พวกเราจะตายไหม พ่อแม่และอัตเรรีบปลอบเขาทันที แต่ทอมมีกลับพูดต่อว่าไทเลอร์ร็อกมักเลือกเด็กเป็นเครื่องสังเวย เพราะน้ำตาของเด็กๆ ได้สร้างแม่น้ำและลำธารทั้งหลาย พอได้ยินคำว่าลำธารเบาเหมือนนึกอะไรบางอย่างออก เขารีบเก็บของที่จำเป็นเพื่อทำแผนใหม่ทันที ชาโต้ถามว่าเขาจะทำอะไร เบาตอบว่าเขาจะเปลี่ยนทิศทางระบบหล่อเย็น เพื่อให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากลับมาทำงาน ในตอนนั้นอิเนตและลูกๆออกหาของใช้ และพบแฟ้มรายงานการตรวจสอบความปลอดภัยประจำปีของแท่นเอลดีมันเต้ พออ่านละเอียดแล้ว อิเนตถึงกับช็อกเมื่อพบว่าเคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงมากมายเกิดขึ้นที่นี่ มากพอจะพิสูจน์ว่าแท่นนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และควรถูกปิดไปตั้งนานแล้ว แต่ทุกอย่างถูกเพิกเฉย คนงานก็ถูกบังคับให้ทำงานต่อไป แม้จะมีคำเตือนมากมาย ที่เลวร้ายกว่านั้นคือในรายงานมีลายเซ็นของพรอยู่ในเอกสารเหล่านั้นด้วย เขาคือคนที่ลงนามอนุมัติทำให้เอลดีมันเต้ยังคงเดินต่อไปอย่างไม่ปลอดภัย ทุกคนมัวแต่ยุ่งจึงไม่สังเกตว่าทอมมี่เจอรูปปั้นอีกหนึ่งชิ้น และตอนนี้เขาก็มีครบเซตของเทพไทเลอร์ร็อกแล้ว ทอมมี่ถือรูปปั้นทั้งหมดไปที่ท่าเรือเล็กวางบนเรือของเล่นลำหนึ่งแล้วปล่อยให้ลอยไปตามน้ำ จากนั้นเขาพนมมืออธิษฐานขอให้ไทเลอร์ร็อกปกป้องครอบครัวเขาให้รอดพ้นจากพายุและคลื่นลมในทะเล ทันใดนั้นเมกาโลดอนก็พุ่งชนฐานแท่นอย่างแรงอีกครั้ง แรงชนทำให้ทอมมี่กลิ้งตกลงทะเล ได้ยินเสียงกรีดร้องบ่าวกับอีเนตรีบวิ่งออกไปช่วยลูก อัตเรโยนห่วงชูชีพลงไปให้แม่และน้องชายทันที อิเนตดึงทอมมี่ขึ้นมาจากน้ำได้ทัน ส่วนพรเสี่ยงชีวิตล่อความสนใจของสัตว์ประหลาด เพื่อให้มันไม่ไล่ตามสองแม่ลูก โชคดีที่พวกเขากลับขึ้นแท่นได้ทัน และสัตว์ประหลาดก็หายไป เมื่อทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง อิเนตถามพรเรื่องรายงานความปลอดภัย ที่เธอค้นพบ ต่อหน้าลูกๆ อิเนตบอกตรงๆว่าพ่อของชังเดเคไวดูทีทีทีซีเปิดทางให้สัตว์ประหลาดเอลดีมันเต้ดำรงอยู่มาหลายปี พรพยายามแก้ตัวว่าเขาทำเพื่อดูแลครอบครัว เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่อิเนตไม่ยอมรับคำอ้างนั้น เธอย้ำว่าพรมีทางเลือก แต่เขาเลือกปล่อยให้คนอื่นตาย เพราะเห็นแก่ตัวเอง และไม่สามารถใช้คำว่าเพราะครอบครัวมาอ้างกับความเฉยชาต่อชีวิตคนอื่นได้ พรรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจอย่างหนัก เขาจึงดื่มจนเมามาย ชาโต้เข้ามานั่งด้วย และฟังพรสารภาพทุกอย่างที่เคยทำในอดีตตอนเตรียมแต่งงานกับอิเนต พรได้รับมอบหมายจากบริษัทให้เขียนรายงาน ประเมินความปลอดภัยของแท่นเอลดีมันเต้ ตอนแรกเขาระบุทุกความเสี่ยงและความผิดปกติลงไปครบถ้วน แต่หลังจากนั้นบริษัทเรียกเขาไปคุยเป็นการส่วนตัว สั่งให้เขามองข้ามปัญหาทั้งหมด ไม่เช่นนั้นจะมีคนอื่นมาแทนเขา พรเห็นว่านี่คือโอกาสก้าวหน้าในงาน จึงแก้รายงานแบบเห็นแก่ตัว เปิดไฟเขียวให้แท่นขุดเจาะทำงานต่อไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขายังคงเซ็นรับรองรายงานความปลอดภัยปลอมๆ โดยไม่รู้เลยว่า สถานการณ์จริงได้เลวร้ายลงมากแค่ไหนแล้ว ตอนนี้บริษัทกลับต้องการกำจัดเขา วางระเบิดเพื่อทำลายแท่นเอลดีมันเต้พร้อมกับพรทำให้เขากลายเป็นแพะรับบาปและเครื่องสังเวย พวกมันใช้ลายเซ็นของเขาเป็นหลักฐาน ก่อนจะฆ่าเขาเพื่อปกปิดความจริงทั้งหมด ชาโต้บอกพรว่าต้องแก้ไขความผิดพลาดนี้ และทำในสิ่งที่ถูกต้อง พรเข้าใจทันทีว่าต้องทำอะไร ด้วยความร่วมมือของพรและชาโต้ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากลับมาทำงานอีกครั้ง ชาโต้รีบใช้วิทยุก่อนที่มันจะพังไปทั้งหมด โชคดีที่โชโกะกำลังนอนอยู่บนเรือ และได้ยินสัญญาณขอความช่วยเหลือ ขณะนั้นอิเนตกับลูกๆกำลังซ่อมเรือยาง เพื่อเตรียมหลบหนีออกจากแท่นขุดเจาะ อีกด้านหนึ่ง โชโกะไปหาชุดรูปปั้นเทพไทเลอร์เพื่อตั้งใจสวดอ้อนวอนแต่ LJ ก็เดินเข้ามา บอกให้เขาปล่อยให้เทพทำหน้าที่ของตนเอง พรเห็นชาโต้กำลังพยายามซ่อมวิทยุ เขาก็เริ่มเอะใจว่า ชาโต้ไม่เคยตั้งใจจะซ่อมมันจริงๆ เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครมาที่แท่นขุดเจาะเลย เขาเพียงต้องการปกป้องผู้คนของตนเองแม้ระเบิดเอลดีมันเต้ทิ้งไปพร้อมกันทั้งหมดก็ตาม จากนั้นพรก็เผยแผนสุดท้ายของเขา เขาจะลงไปปิดวาล์วด้วยตัวเอง ซ่อมท่อเจาะเพื่อระบายแรงดันส่วนเกิน และเปิดระบบปิดผนึกป้องกันการระเบิด เพื่อปิดหลุมเจาะให้สนิท หลังจากนั้นเขาตั้งใจใช้ระเบิดยัดเข้าไปในปากเมกาโลดอนเพื่อฆ่ามันครั้งสุดท้าย พรกับชาโต้รู้ดีว่าเมื่อพรเผชิญหน้ากับฉลามยักษ์ย้าย เขาจะไม่มีทางรอดชีวิต แต่พรก็ยังยืนยัน เขารู้ว่ามันมาหาเขาเพราะ ความผิดทั้งหมดเริ่มต้นจากตัวเขาเอง ก่อนออกไปพรฝากชาโต้ให้ดูแลครอบครัวแทนเขา แล้วพวกเขาก็กลับไปหาอิเนตและเด็กๆ อัตเรเสนอให้ทุกคนจับมือกันสวดอ้อนวอน อิเนตยิ่งตกใจเมื่อพรยอมสวดเป็นครั้งแรก เพราะตลอดชีวิตคู่ที่ผ่านมา เขาไม่เคยเชื่อสิ่งใดเลย ทุกคนจับมือเป็นวงกลมให้ชาโต้เป็นคนกล่าวคำสวด หลังจากนั้นพรใส่ชุดดำน้ำเตรียมลงทะเล อิเนตรู้ความตั้งใจของเขาและพยายามรั้งไว้ แต่พรสารภาพเรื่องระเบิด และบอกว่าเขาต้องแก้ความผิดทั้งหมด อิเนตถามว่าเขาจะฆ่าสัตว์ประหลาดได้อย่างไร แต่พรส่ายหน้าเบาๆ บอกว่าเมกาโลดอนไม่ใช่ตัวประหลาดตัวเขาต่างหากที่เป็นปีศาจ ทั้งสองกล่าวลาเป็นครั้งสุดท้ายก็พุ่งลงสู่ผิวน้ำ
แล้วพร
อิเนตและลูกๆหนีออกมาด้วยเรือยางได้ทันเวลา ในขณะที่เม็กพยายามไล่ตามพร พรปิดวาล์วสำเร็จและเปิดระบบปิดผนึกหลุมเจาะ แต่เม็กก็เห็นเขาและรีบพุ่งเข้าใส่ทันที พรหลบอยู่ในโครงเหล็กของแท่นและผูกระเบิดไว้ที่หน้าอก เขารู้ว่ามีเพียงการเสียสละเท่านั้นที่หยุดทุกอย่างได้ พรใช้วิทยุติดต่อครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย เขาฝากคำลาถึงอิเนตอย่างอ่อนโยน และบอกให้พวกเขานำเอกสารความปลอดภัยทั้งหมด ให้กับชาวเมืองทั้งหมดเพื่อให้พวกเขาเปิดโปงบริษัทใหญ่ได้ ส่วนตัวเขาจะไถ่บาปด้วยการสละร่างถวายแด่เทพไทเลอร์ ทั้งครอบครัวร้องไห้โฮ พรปล่อยตัวให้เมกกลืนเข้าไปทั้งคน เมื่อถูกกลืนลงไปในท้องสัตว์ประหลาดระเบิดก็จุดชนวนทำลายทั้งพรและเมกาโลดอนดำสิ้นซาก บนผิวน้ำครอบครัวของอิเนตร้องไห้โฮกอดปลอบใจกัน ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาเห็นเอลวีและโชโกะพร้อมกับชายอีกคนมาช่วยเหลือ ทุกคนหันกลับไปมองแท่นเอลดีมันเต้ที่สุดท้ายก็ถล่มลงอย่างสมบูรณ์อิเนตพูดกับลูกๆอย่างอ่อนโยนว่า พ่อของลูกจะอยู่กับพวกเราเสมอ ทอมมี่ถอดสร้อยคอของตัวเองออก แล้วปล่อยให้มันจมลงสู่ทะเล ในช่วงท้ายเรื่อง เรือของเล่นและรูปปั้นไทเลอร์รอกของทอมมี่ถูกคลื่นซัดไหลลึกสู่มหาสมุทรราวกับเป็นสัญญาณว่าโทสะของเทพได้สิ้นสุดแล้ว